ปัจจุบันอำเภอดอนมดแดงนะครับ มีขยะมูลฝอยเกิดขึ้นในรอบปีที่ผ่านมาประมาณ 21 ตันต่อวัน แบ่งเป็นขยะอินทรีย์ 60% รีไซเคิล 20% ขยะทั่วไป 10% และ 5% จะเป็นขยะอันตราย อำเภอดอนมดแดงเลยหาวิธีกำจัดขยะที่เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ภายใต้นโยบายของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทย คือโครงการ 1 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 1 ธนาคารขยะ โดยนำหลักคิดภายใต้หลักคิด 3R คือใช้น้อยใช้ซ้ำและนำกลับมาใช้ใหม่ เพื่อส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนได้คัดแยกขยะ อย่างถูกต้องให้เหลือปริมาณขยะน้อยที่สุด ที่จะนำไปกำจัดสำหรับองค์การบริหารส่วนตำบลดอนมดแดงนะครับ มีการขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปธรรม มีการส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนกำจัดขยะอย่างถูกต้องคัดแยกขยะทุกครัวเรือนนะครับ ซึ่งจะมีการ จำหน่ายขยะรีไซเคิลที่ท่านเห็นอยู่ด้านหลังนะครับ เป็นการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องทุกปีและเกิดผลเป็นรูปธรรม จนได้รับคัดเลือกเป็น ธนาคารขยะต้นแบบในระดับอำเภอของอำเภอดอนมดแดงครับ
ธนาคารขยะ Recycle Waste Bank ขององค์การบริหารส่วนตำบลดอนมดแดง ได้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ กลางปีพุทธศักราช 2567 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรณรงค์สร้างความรับรู้และความเข้าใจและจิตสำนึก ให้กับประชาชนในตำบลดอนมดแดง ได้มีส่วนร่วมในการ คัดแยกขยะ และสร้างวินัย ในการทิ้งขยะ รู้จักการคัดแยกขยะนำกลับมาใช้ใหม่ เพื่อเป็นการลดขยะในชุมชน ปัจจุบันมีหมู่บ้านที่เข้าร่วมโครงการทั้งหมด 14 หมู่บ้าน มีสมาชิกทั้งหมด 430 ครัวเรือน จำนวนขยะที่ขายได้ต่อเดือนประมาณ 800 ถึง 1,000 กิโลกรัม ต่อเดือน และมีรายได้จากการขายขยะอยู่ที่ประมาณ 8,000 ถึง 10,000 บาทต่อเดือน โดยปัจจุบันมีเงิน ทุนหมุนเวียนในบัญชีเกือบ 120,000 บาท การดำเนิน ปัญหาขยะ แก้ไขปัญหาขยะคัดแยกขยะ ภายใต้สโลแกน คิดก่อนทิ้ง ขอบคุณครับ
การจัดสวัสดิการ รายได้จากการขายขยะได้นำมาเป็นสวัสดิการในรูปแบบของฌาปนกิจสงเคราะห์ให้กับสมาชิก และในอนาคตเราจะมีการจัดสรรสวัสดิการในด้านอื่นๆเพิ่มเติมเช่น ทุนการศึกษา ค่ารักษาพยาบาล นอกเหนือจากสวัสดิการที่สมาชิกในโครงการได้รับนั้น ในด้านการกำจัดขยะขององค์การบริหารส่วนตำบล ยังมีค่าใช้จ่ายที่ลดลง จากผลการดำเนินงานโครงการส่งผลให้ค่ากำจัดขยะลดลงคิดเป็น 24.48% ในด้านสิ่งแวดล้อม ปริมาณขยะตกค้างในชุมชนมีจำนวนลดลง ชุมชนสะอาดน่าอยู่ขึ้น และไม่มีควันหรือมลพิษจากการเผาขยะในชุมชนอีกด้วย
ขับเคลื่อนโครงการธนาคารขยะจะเกิดความยั่งยืนได้ จะต้องส่งเสริมให้พี่น้องประชาชน เกิดความตระหนักรู้และเล็งเห็นความสำคัญ จนเกิดเป็นวิถีชีวิตประจำวันทำอย่างต่อเนื่อง และเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม เพื่อได้เรียนรู้ร่วมกัน เกิดการคิด เกิดการกระทำร่วมกันนะครับ ร่วมกันรับผิดชอบ เพื่อการพัฒนาปรับปรุงให้โครงการมีประสิทธิภาพ และเกิดความยั่งยืนต่อไปครับ
ธนาคารขยะ